นั่งเก็บคนเดียว ทำวิดีโอคนเดียว ดูเถอะ อืม สงสัยมีแต่หยมเนี่ยมั้ง ดู ถังนี่ ตายตาย ใครจะช่วยเลือกเนี่ย ทั้งลิงงอน ทั้งบัวแบ โอ้ ดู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  เอ้า ก็คือยัง พุ่มนี่คือยังไม่เหี่ยวนะเนี่ย ดูเถอะ ฮะ ฮะ อืม ก็คือ อือหือ ตาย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  ดูลิงงอน ก็อยาก อยากได้เนาะ อ่ะ ตายไป อืม ขายได้ทั้งนั้น ขายได้ทั้งนั้น อืม อืม แม่เอ้ย ตายตาย นั่งทาง นั่งจนป่าลาบหมดละ ดู โอ้ย วันนี้จะได้กี่ถังนอนนั่งท่านี่ พอได้ขายหน้าบ้านเก่าแล้ววะ เออ เออ แอะ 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 โอ้ย สนแรงก็ไม่ได้ นึกว่าจะแตก ก็ดีคือกันนี่ ฝนไม่ตก มันก็ เปล่งปลั่งหน่อยในเหี่ยวหน่อยเดียว มันไม่ แตก ใส่ถังเดี๋ยว อืม อร่อย ได้ อืม อืม เออ ก็เปรี้ยวหน่อยนึงนะ อืม หวาน ตาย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  ทั้งงอนทั้งแบะทั้งเดียวกัน ยุงจุงนางเลยทีนี้ ให้มันอยู่ในถังเธอขายได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> ดูดู โอ้ ก็ลูกใหญ่อยู่นะ โอ้ย น่ะ อุ้ย มันติดนะ มันต้องจับสองมือเด้ มือ มือ มือหนึ่งสอนมือหนึ่งจับเด้ อ่ะ ไปเถอะ แล้วยิ้มมดแรงซะก่อน